สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าอ้อยจะพาแม่คุณเพิ่นเชลฟี่อยู่นะคะคุณ
สวัสดีจ้า แม่จันลากับป้าอ้อยสวัสดีจ้าพามาวัดแล้วเนาะจ้า
พาแม่ไป พาเฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะไปจ้ะไปกันเลยไป้อีคิว
ถึงวัดเรียบร้อยแล วนี่จ้ะ
ไป
วัดหงทองเนาะจ้ะ
มาชม
อยู่สะ เชิงเทรา <laughs> คนอีสานเว้าไทยบ่ถ่อง เชฟอ้วนสวัสดีหน่อย FC ไม่ได้เห็นตั้งหลายคลิปแล้วเขาบอก
หงทองเป็นที่วัดกลางน้ำมัน
<laughs> เชฟอ้วนหนวดยิ้มยิ้ม
อืม
เราต้องไปทางไหนก่อน
ไป
ชม
ป้าอ้อยยังบ่เคยมาเลย เราต้องขึ้นไปทาง
ไปทางนี้ ทางนี้
เราต้องไปตรงไหน เข้ามานี่เหรอ
ไม่รู้เขาทำใหม่จำไม่ได้หรอก
<laughs> ป้าอ้อยบอกเคยมาเนาะ
ไหว้
ข้างในไหม
แม่
ดารา ทักทาย FC น่ะแม่ คนถ่ายรูปอยู่ ไป
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาวัดเนาะค่ะเนาะ ลูกเขยกับลูกสาวพามาทำบุญค่ะ ค่ะ FC ทุกท่าน โปรดติดตามชมแม่จันลากำลังสิเข้าวัดแล้ว <laughs> เข้าแล้วค่ะ แต่กำลังจะไปทำบุญแหละค่ะ
อาจจะ
อืม เห็น คนดังคนดัง หนูจะอยู่ผู้เดียวอยู่พัทยา อยู่คนหนู
อืม
หนูมาบวช3 คืน
ค่ะ ฉันก็อยากจะทำอย่างนี้
ฮะ ใช่อยู่แล้วแม่หนู
เขาจะเข้าวัดได้ไง เขาจะบวชเข้า
หาตัวนี่แน่ อืม โอเค ไม่ใช่ เฟซไหนของเจ้าน่ะเฟซไหนของเจ้าหนูช่วยกดติดตามหนูเห็นแต่ใน TikTok เฟซไหนของเจ้า
อ๋อ YouTube บ่จ้ะช่อง
อ่า YouTube บอก มันมีช่องปลอมหลายหลายจักสิอันไหนของแท้ของ บ่แท้ อืม หนูบ่ได้เบิ่งโดนแล้วเด้จักเป็นจั่งใดมาจั่งใด <laughs> มักเบิ่งเจ้าเฮ็ดแนวกิน
แม่บัว ไม่มีใครอยู่บ้านบอก
อืม ก็ เออก็บอกเลย บ่เอา อืม โอเคกดติดตาม กดไลค์นำ ได้บ่เนาะบัดนี้ โอเค นี่ นี่ ต้องนี่ล่ะ โอเคติดตามให้แล้ว ขอบคุณค่ะ อ่ะ
นี่เลย ดอกไม้
สังฆทานแล้วแต่ศรัทธาของซุมื้อนี้หัวข้าว หนูไปอยู่ผู้เดียว นี่ ทัวร์ฝรั่งเยอรมัน
อ๋อ
จ้ะ อืม โชคดีเด้อ คือบ่เห็นลูกผู้บ่าวเจ้า อืม เนี่ย เอาแล้วนี่คือบอกว่าเลิกกันแล้ว
ก็เหมือนกับลิ้นกับฟันนั่นแหละ
ฮะ
เหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละ
อ๋อ
เวลา
ผู้บ่าวคนไทยหนูคนลาวนี่เลยอายุเท่าไหร่16 ปีนะ จ้า อืม ติดตามคือเก่าล่ะอยู่ที่ไสติดตามคือเก่าล่ะ
ค่ะ
<laughs>
โต นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ จีวะรานิสะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชะยามะ สาธุโน ภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิ จีวะรานิสะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตัง หิตายะสุขายะ ดอกไม้ด้วย
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ถือให้หมด ที่ไหนครับ โอ้ ใช่
ย่างไปนะ
อยู่ถามว่าอยู่
ไปเดินดู
แม่อยู่ของมึงก่อน แม่ไม่ยอมลงกับไม่กิน
เห็นนะ เย็นวะเย็นนะ ถึกน้ำมนต์สะดุ้งวะยายถึกน้ำมนต์สะดุ้งวะเย็น <laughs> เย็น ถึกน้ำมนต์เย็น เนี่ย
อยากเสี่ยง
ก็ไปเสี่ยงเลย
เนี่ยเฮ็ดแบบนั้นเอาเงินใส่บ่
เงินหยอดค่อยแลกเอาแบงค์เหรอนั่นแบงค์500เด้ ไปลองเสี่ยงเบิ่งดู มือนี้มือโชคได้มือนี้เอาไปลองเสี่ยง
เออเพิ่นบอกเลยแม่ซื้อเลย
ผู้ใดบอก
แม่ฝันเพิ่นสิแจ้ง
ฝันว่าเอ้าฝันว่า
แม่ฝันว่าเพิ่นมาโปรดเมตตาแม่ เพิ่นมาเพิ่นสงสาร แล้วเพิ่นก็เลย หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เป็นเงิน เป็น เหมือนกับ เลข1เลข6แบบนี้นะ
ไปลองเสี่ยงเบิ่ง
ใช้เงิน
เลย เอา ไปย้อน ลงตู้ ไปย้อน อธิษฐานเอาย้อนลงตู้ ไป จะเสี่ยงเซียมซีหรือจะล้วงไห เอามาเสี่ยงกัน ล้วงไหดูแม่จันลา จะล้วงไหก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวค่อยเสี่ยงเซียมซีเอา ล้วงล้วง ชนชน <laughs> ล้วงเบอร์ ได้ตัวใด ไหนหันเลขมาดู
เลขคู่
4ล้วงอีก ให้ครบ3 5ล้วงใหม่
มันจะกลับมาเหมือนเดิม
8 458ลองเสี่ยงเซียมซีเบิ่งดู เอากระปุกไป <laughs> สั่นไปเรื่อยๆ ใบอยู่ตรงไหนไม่รู้
9 เลข6
9
เลข9มันกลุ่มอยู่ 3 ครั้งแม่นบ่
ครั้งเดียว <laughs> ลูก ค่อยลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ
เลข9เป็นเลขกลุ่ม มันกำลังกลุ่มอยู่
9ดีตัว
ฮะ
อ้าว ป้าอ้อยก็ได้เลขนี้คือกัน 3 1 431
มันไม่มี458เหมือนกับเลขนี่เลย
บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย คุณยาย พามาเข้าวัดทำบุญถวายพระไตร เชฟอุ่น นี่จ้ะ เสียงฟ้าเหมือนฝนจะตก แล้วเราต้อง ถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกลุ่มรูปคู่กันไหม
นั่ง
เอิญยายก็ ยายเชลฟี่ <laughs> อัดวิดีโอ <laughs> นั่ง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  นั่งปูเต็มเลย บรรยากาศ บรรยากาศที่ดี แต่มาน้ำไม่มีนะจ๊ะ น้ำแห้ง อุ้ยเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้อง แม่ เอาปิดคลิป จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยกับแม่จันลาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้แม่จันลากับป้าอ้อยหน่อยด้วยจ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ